ช่วยด้วยใครก็ได้ช่วยด้วย เจ้าจะหนี ไอ้เจ้าหนีข้าไม่พ้นหรอก อ้ายมันตามมาแล้วหนีไปไหนเจ้าหนีข้าไม่พ้นหรอก
กระบวนท่าที่หนึ่ง ผีเสื้อใบบิน
พวกนักล่าสุดจอกพลังแค่นี้ทำอะไรข้าไม่ได้หรอก
ปานวาลีขบวนท่าหนึ่ง ใส่นะสงบนิ่ง
ไม่กลัวหรอกพวกนักล่าสูงจอก มีมือแค่นี้เหรอจะทำอะไรข้าได้ อย่างนี้แกต้องเจอ ขบวนท่าสังหารขวานนุ่งเหยิง
ครูให้มาตามแล้ว ไอ้พวกบ้าการ์ตูน เล่นกันอยู่นั่นแหละ ไปเรียนได้แล้ว
กำลังมันเลย เซ็งว่ะ
โอ้โหกำลังจะปราบปีศาจได้แล้วเนี่ย
กำลังมันเลย เซ็งใช่ไหมไปละ
เออครูตามเลยนะ
ครูบอกว่าให้พวกเองอ่ะไปเปลี่ยนชุดด้วยนะ
แกน่ะจัดเต็มกว่าผู้ชันอีก
ฮะ
อะไรวะทางนี้เรามาวิ่งอย่างเดียวเลยนะเว้ย
ดีค่ะ พวกเราแก๊งเด็กดีเดอะซีรีส์ น้ำหนาวค่ะ
โน่ครับ
บี เอ็ม เอฟ
นิวค่ะ
โฟครับ เจอกับพวกเราเป็นประจำได้ที่ อย่าหาทำสตูดิโอ Channel คนไหนเป็นเด็กดีก็อย่าลืมกด subscribe
กระดิ่ง กดไลค์กดแชร์
ให้พวกเราด้วยนะคะ
を連れて進め。泥だらけの走馬灯にこわばる心震える手は掴みたいものがある。それだけさ。夜の匂いにそれに何でも変わっていけるのは自分自身だけ。それだけさ。強くなれる理由を知った。僕を連れて進め。